จ้าถ้าเราจะพูดว่า รู้ตัวรู้จักตัวเองก็ใช่นะลูกนะต้องรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เช่น รู้ว่าเราเดินเนี่ย ควรอยู่กับที่เดินนะ และธรรมดาร่างกายของคนเราก็ต้อง มีการเดินการนั่งการยืนซึ่งเป็นปกติทำตามเหตุปัจจัย คือการรู้ตัวทั่วพร้อมเหมือนสติสัมปชัญญะก็เรียกว่ารู้ตัวเหมือนกันสติคือระลึกรู้ตัวและ สัมปชัญญะรู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรคือกุศล และอะไรคืออกุศล ถึงจะเรียกว่าการรู้ตัวที่แท้จริง ถ้าเราบอกว่าเรารู้ตัวแต่เรายังทำอกุศลอยู่อันเนี้ยก็เป็นรู้ตัวของปุถุชนคนทั่วไป ถ้าเป็นการรู้ตัวของบุคคลที่ได้ฟังได้สดับคำสอนก็จะรู้ว่า สิ่งนี้ไม่ควรทำคืออะไรอ่ะการเบียดเบียนกายวาจาใจไม่ควรจะฆ่าสัตว์ไม่ควรจะตบตีสัตว์หรือบุคคลอย่างเงี้ยคือเราต้องรู้ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าการรู้จักตัวเองว่าเอ้ยตอนนี้เราคิดไม่ดีนะอ่ะรู้จักแล้วว่าเอ้ยเราคิดไม่ดี อ้าวเนี่ยเราแยกได้เลยว่าควรคิดต่อไปไหม ถ้าเราคิดต่อไปเนี่ย มันเกิดความทุกข์ความเศร้าหมองลูกควรคิดไหมอันเนี้ยถึงจะเรียกว่า รู้จักตัวเอง ถ้าเรายังบอกโอ้ยังเพลินกับ แหมดูหนังฟังเพลงแล้วก็ยังเป็นชั้นเป็นเราใครพูดขัดใจก็ยังโกรธงี่เง่าเจ้า ถึงแม้ลูกจะรู้ตัวที่อันนั้นยังไม่เรียกรู้ตัวอันนั้นก็เรียกความเพลิน นะคือเราต้อง บางครั้งคำพูดอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าการกระทำ ไม่เหมือนกันผลที่ได้ก็ไม่เหมือนกันดังนั้นการรู้ตัวทั่วพร้อมทางพระพุทธศาสนาคือ รู้ว่ากุศล รู้ว่าดีอันเนี้ย ไม่ดีเบียดเบียนโกหกหยาบคายอันนี้เราก็ต้องรู้แต่ไม่ใช่ว่าฉันทำได้อันนี้แสดงว่าไม่ใช่นะดังนั้นลูกต้องแยกให้ได้ว่ารู้ตัวแบบนี้กับรู้ตัวแบบเนี้ย ต้องแยกว่าระยะระหว่างปุถุชนกับอริยบุคคลการรู้ตัวเส้นทางเดียวกันนะลูกนะแต่มันจะแยกกันที่การกระทำจ้ะ